สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาชินี ศิลปภิรมย์สุข นักศึกษาปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา สถาบันเทคโนโลยีแห่งสุวรรณภูมิ ได้เข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา ณ สถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะและมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ความรู้ภาคทฤษฎีสู่ภาคปฏิบัติ ในระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายน 2564 ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมา โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมา เป็นโรงเรียนลำดับที่ 28 ของกลุ่มโรงเรียนในเครือสารสาสน์ และเป็นโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่พิเศษในจังหวัดนครราชสีมา จัดระบบการสอนแบบ 2 ภาษา มีนายพิบูล ยงกมล เป็นผู้ทำการแทนผู้รับใบอนุญาต นางสาวพรหมพัฒสร พิริยพิทยา เป็นผู้อำนวยการในการบริหารงาน แบ่งเป็น 4 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ 2. ด้านการบริหารงานบุคคล 3. ด้านการบริหารงานงบประมาณ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป การศึกษาโครงสร้างโดยรวมของโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมา และขอบข่ายภารกิจของงานทั้ง 4 ฝ่าย ทำให้นำความรู้และแนวปฏิบัติไปบริหารงานในองค์กรหรือโรงเรียนที่รับผิดชอบ เพื่อประโยชน์ต่อผู้ร่วมงาน การฝึกประสบการณ์ด้านงานวิชาการมีขอบข่ายดังนี้ งานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา งานพัฒนากระบวนการเรียนรู้ งานพัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ งานพัฒนาแหล่งเรียนรู้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานทะเบียนและงานวัดผลประเมินผล งานวิจัยและงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา งานนิเทศภายใน งานแนะแนว งานห้องสมุด เพื่อที่จะนำไปใช้ในการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารงานวิชาการทุกภาคส่วน ควรที่จะร่วมมือวางแผนแก้ไขปัญหา พัฒนางานวิชาการของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพ และนำความรู้ในการบริหารงานวิชาการ มาจัดกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ได้ผลดี มีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน การฝึกประสบการณ์การบริหารงานบุคคล มีขอบข่าย ดังนี้ งานบุคลากร งานรับนักเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานเวรประจำวัน งานเวรยามรักษาการ งานสัมพันธ์ชุมชน เพื่อนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา ต้องบริหารงานแบบใช้ศิลปะ และกลยุทธ์ดำเนินกิจกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวกับบุคคล เพื่อให้ปัจจัยด้านบุคลากรขององค์กรหรือสถานศึกษาที่รับผิดชอบ เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และนำความรู้ในการบริหารงานบุคคลมาพัฒนาบุคลากร ในการวางแผนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ นโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ให้ดำเนินงานไปสู่เป้าหมายเดียวกัน เห็นความสำคัญของบุคลากรทำงานอย่างมีความสุข จะส่งผลดีต่อองค์กร การฝึกประสบการณ์การบริหารงานงบประมาณมีขอบข่ายดังนี้ งานนโยบายและแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี งานการเงินและการบัญชี งานพัสดุและสินทรัพย์ งานจัดระบบควบคุมภายในหน่วยงาน งานการพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา งานระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา งานโครงการตามนโยบายด้านงบประมาณ เพื่อนำความรู้ไปใช้ ควรศึกษาการปฏิบัติงานหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องตามหลักกฎหมาย ตามระเบียบข้อบังคับและคำสั่งต่างๆให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อสามารถที่จะปฏิบัติงานให้ถูกต้องแม่นยำ ตรงตามวัตถุประสงค์นั้นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่การเงินควรศึกษาแนวทางเสนอข้อคิดเห็น ระบุปัญหาในการพัฒนา และปฏิบัติการแก้ไขและตอบข้อหารือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับจ่ายเงินภายในองค์กรได้ การฝึกประสบการณ์การบริหารงานทั่วไปมีขอบข่ายดังนี้ งานสารบรรณ งานคณะกรรมการสถานศึกษา งานจัดระบบบริหารและพัฒนาองค์กร งานอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและสาธารณูปโภค งานอาหารเสริมนม งานประชาสัมพันธ์ งานนักการคนงานยานพาหนะ งานอนามัยโรงเรียนกิจการสหกรณ์ งานโสตทัศนูปกรณ์ และสารสนเทศต่างๆ การนำความรู้ไปใช้ นำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ให้กับครู ในเรื่องเทคนิคการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพ มีความชัดเจนในการวางแผน กำหนดเป้าหมายเพื่อให้ผู้ทำงานเข้าใจตรงกัน มีการติดตามตรวจสอบ การดำเนินงานและนำข้อมูลไปใช้อย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานเห็นความสำคัญของงานที่ทำ ได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพในหน่วยงานทางการศึกษา ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม ถึง 13 ธันวาคม ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่จัดตั้งขึ้นตามแนวการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการในภูมิภาคและในระดับจังหวัด ซึ่งแบ่งกลุ่มงานภายในออกเป็น 7 กลุ่ม 1 หน่วยดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มนโยบายและแผน 4. กลุ่มพัฒนาการศึกษา 5. กลุ่มนิเทศติดตามประเมินผล 6. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน 7. กลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน และหน่วยตรวจสอบภายใน ซึ่งได้ศึกษาโครงสร้างโดยรวมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ฝึกประสบการณ์และบริหารงานกลุ่มงานต่างๆ เพื่อนำความรู้ในการบริหารงานไปใช้ในองค์กรที่รับผิดชอบ การฝึกงานกลุ่มอำนวยการ มีภารกิจดังนี้ งานธุรการของคณะกรรมการการศึกษาจังหวัด งานบริหารงานทั่วไป บริหารการเงิน บัญชี พัสดุ บริหารควบคุมภายใน งานประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรมและผลงานของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และหน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบ งานเกี่ยวกับอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมยานพาหนะ งานบริหารบุคคล งานพัฒนาองค์กรและประสานงานต่างๆ ในระดับจังหวัด เพื่อนำความรู้ไปใช้ในการวางแผนกรอบการทำงานในโรงเรียน และนำความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานทั่วไป ประสานงาน ประชาสัมพันธ์เผยแพร่กิจกรรมในหน่วยงานที่รับผิดชอบ นำความรู้และการปฏิบัติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการบริหารการเงิน บัญชี พัสดุ ไปใช้ในหน่วยงาน เกี่ยวกับอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ยานพาหนะ เพื่อการพัฒนาองค์กรที่รับผิดชอบ มีความรู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ กฎหมาย กฎกระทรวงต่างๆ เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง การฝึกงานกลุ่มบริหารงานบุคคล มีภารกิจดังนี้ งานบุคคล การวิเคราะห์อัตรากำลัง การรับสมัคร บรรจุ แต่งตั้ง ถอดถอน ครูและบุคลากรทางการศึกษา การพัฒนาครูทำให้เกิดกระบวนการจัดการเรียนการสอน อยู่ภายใต้จรรยาบรรณพระราชบัญญัติ ข้อร้องเรียน ร้องทุกข์ ตามแนวปฏิบัติที่ถูกต้อง การนำความรู้ไปใช้ นำระเบียบปฏิบัติเรื่องการรับสมัครครูไปใช้ในโรงเรียน ส่งต่อความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ปฏิบัติตามระเบียบ เพื่อป้องกันการร้องเรียน ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในโรงเรียน เมื่อปฏิบัติงานดีควรได้รับการยกย่อง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน นำความรู้เกี่ยวกับการบรรจุ แต่งตั้ง ถอดถอน ครูไทย ครูชาวต่างชาติ การบรรจุบุคลากร ขั้นตอนการเปลี่ยนวีซ่า อัตราเงินเดือน วุฒิการศึกษา นำไปใช้เป็นแนวปฏิบัติในโรงเรียน การฝึกงานกลุ่มนโยบายและแผน มีภารกิจดังนี้ งานข้อมูลสารสนเทศและแผนสถานศึกษาในจังหวัด จัดทำแผนการรับนักเรียนประจำปี ประชาสัมพันธ์การศึกษาในจังหวัด จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมการศึกษาในจังหวัด กำกับติดตามการบริหารกิจการโรงเรียนจังหวัด การขอเพิ่ม ลด ที่ดิน นำความรู้ไปใช้ นำระเบียบปฏิบัติเรื่องการจัดตั้งและการก่อตั้งโรงเรียนในระบบไปปรับใช้ในโรงเรียนให้ถูกต้อง นำแนวทางประสบการณ์ไปใช้ให้มีความเอาใจใส่ดูแล ในเรื่องความปลอดภัยและได้มาตรฐานของอาคารสถานที่มากขึ้น การฝึกงานกลุ่มพัฒนาการศึกษา มีภารกิจดังนี้ เป็นงานที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้หน่วยงานทางการศึกษาในจังหวัดสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นการบูรณาการ การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ เพื่อสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา และขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และทักษะชีวิต การนำความรู้ไปใช้ นำระเบียบปฏิบัติเรื่องการจัดตั้งและก่อตั้งโรงเรียนไปปรับใช้ในโรงเรียนให้ถูกต้อง นำระเบียบปฏิบัติเรื่องการอนุญาต เพิ่ม ขยาย ประเภทการศึกษาและหลักสูตรของโรงเรียน ไปปรับใช้ในโรงเรียน ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษาเสมอ เพราะวิชาการคือหัวใจหลักสำคัญ การฝึกงานกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล มีภารกิจดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อสร้างความมั่นคงของสังคมโคราชและประเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนากำลังคน การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันและประกอบอาชีพ ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาศักยภาพคนทุกช่วงวัย และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ยุทธศาสตร์ที่ 4 การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา ยุทธศาสตร์ที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ควบคู่สิ่งแวดล้อมและอัตลักษณะของโคราช ยุทธศาสตร์ที่ 6 การพัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ การนำความรู้ไปใช้ โดยนำยุทธศาสตร์ไปเป็นแนวทางจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาหลักสูตร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและเหมาะสมกับสังคมจังหวัดนครราชสีมาและประเทศชาติ ให้เกิดการเรียนรู้กับนักเรียนที่มีประสิทธิผล และเกิดประสิทธิภาพให้กับโรงเรียน สร้างการผลิตและพัฒนานักเรียน โดยมีการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน และประกอบอาชีพได้ในสังคม การฝึกงานงานคุรุสภามีภารกิจดังนี้ รับผิดชอบงานอำนวยการทั่วไปในงานธุรการและงานสารบรรณ งานประชาสัมพันธ์ งานหลักที่สำคัญคืองานควบคุมการประกอบวิชาชีพ ได้แก่ งานมาตรฐานวิชาชีพ งานใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ งานจัดทำทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพในระดับจังหวัด งานจรรยาบรรณวิชาชีพ และงานพัฒนายกย่องเชิดชูเกียรติวิชาชีพ เพื่อนำความรู้ไปใช้ ได้นำความรู้หลักการเรื่องใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาใช้ในโรงเรียน และครูผู้สอนทุกคนต้องมีใบประกอบวิชาชีพให้ถูกต้อง ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษาต้องประพฤติตนอยู่ในมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณไม่ทำตัวเสื่อมเสียต่อองค์กรและวิชาชีพของตนเอง ปฏิบัติตามขั้นตอนการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพได้ถูกต้อง การฝึกงานกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชน มีภารกิจดังนี้ งานส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเอกชน งานส่งเสริมการบริหารงานบุคคลของสถานศึกษาเอกชน งานดำเนินการเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนเอกชน งานเลขานุการคณะกรรมการการประสานงานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ในระดับจังหวัด งานดำเนินการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงกิจการโรงเรียนเอกชน งานส่งเสริมการอุดหนุนกองทุนสงเคราะห์และสวัสดิการ งานข้อมูลสารสนเทศและแผนสถานศึกษาเอกชน เพื่อนำความรู้ไปใช้ในงานอุดหนุนทำให้ถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด การเบิกจ่ายสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล การทำโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ถูกต้องตามระเบียบ การขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้แก่ครูบุคลากรในโรงเรียนเอกชน ค่าการศึกษาบุตรแก่โรงเรียน การขอยกเว้นการเข้ารับราชการทหารต้องทำให้ถูกต้องตามข้อบังคับและกฎระเบียบ วิธีการบันทึกเล่มทะเบียนนักเรียน การบันทึกการจำหน่ายนักเรียนที่ถูกต้องเพื่อนำไปใช้ในโรงเรียน การฝึกงานกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน มีภารกิจดังนี้ ภารกิจงานส่งเสริมกิจการลูกเสือและยุวกาชาด การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา งานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เพื่อนำความรู้ไปใช้ ปฏิบัติงานส่งเสริมกิจการลูกเสือและยุวกาชาด กิจการนักเรียน ในโรงเรียนได้ถูกต้องตามขั้นตอนระเบียบต่างๆ ปฏิบัติตามและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง และสถาบันหลักของชาติ และความปรองดองสมานฉันท์ จัดทำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการศึกษา สร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมมีคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้นในโรงเรียน มีการอบรม คุ้มครอง ความประพฤตินักเรียน แนะแนวให้คำปรึกษา ทั้งนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อส่งเสริมความประพฤติให้เหมาะสมในช่วงวัยเรียน และต่อยอดการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคมและประเทศชาติ การฝึกงานหน่วยตรวจสอบภายในมีภารกิจดังนี้ หลักการและการบริหารจัดการหน่วยตรวจสอบภายใน รับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบด้านการบริหารการเงิน การบัญชี ของส่วนราชการหรือหน่วยงานและสถานศึกษา ในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่รับผิดชอบ ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย นำความรู้ไปใช้ ได้นำหลักการการบริหารจัดการหน่วยตรวจสอบภายในมาใช้ดำเนินการ งานธุรการต่างๆ ตรวจสอบการเงิน การบัญชีของโรงเรียนให้ถูกต้อง โปร่งใส สามารถได้รับการตรวจจากหน่วยงานต้นสังกัดทั้งภายใน ภายนอกโรงเรียน ได้อย่างถูกต้องชัดเจน ใช้ในการดำเนินงานจากการตรวจสอบภายใน เป็นข้อมูลในการประกันคุณภาพภายในโรงเรียนได้